สวัสดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ RimBost Studio นะฮะ ก็วันนี้เรามี job ก็คือ วันนี้เรามีอัดร้องของพี่จาพนมนะครับ ก็ถือเป็นเกียรติมากๆครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาดูฮะว่าพี่จานอกจากจะบู๊ห้ำหั่นแล้ว พลังเยอะมหาศาลขนาดนั้นแล้ว พลังการร้องจะเป็นยังไงนะครับ กับเพลงหนุมานครับผม ลองดู
นี่
เฮ้
บอกจังหวะพี่ก็ได้นะ
ครับ
ช่วงล้วงพี่
เดี๋ยวพี่จาลองร้องตามมาเลยนะครับ
โอเค หนุมานเอ้ยหนุมานหนุมานหนุมานเอ้ย เนวดา
พี่จากำลังร้องครับ อัดร้อง เพลงหนุมานครับ ลองดู
โอ้ โอเค หนุมาน มาน หนุมานเออ ใช่ไหม ตอนแรกถูกแล้วเนาะเออโอเคมาน หนุมาน หนุมานเอ้ยหนุมาน หนุมาน หนุมานเอ้ย เนวดาโอเค มันจะไล่เลยใช่ แต่ใช่ใช่คีย์ไม่ได้เลย หนุมานเริ่มไต่เลยอันเด็บ หนุมาน หนุมานหนุเฮ้ย
หนุมาน
เออ
หนุมาน
หนุมานหนุมานหนุมานเอ้ยใช่ไหม
ใช่
หนุมาน หนุมานหนุมานเอ้ยหนุมาน หนุมานหนุมานเอ้ย เนวดา เนวดา มันจะครับมันจะ ความนั้นมันจะออกมา inner feeling ได้ อืม เอ ฟื้นคืนชีพทันใด ลูกพระพายเกิดจากนางสวาหะผู้เป็นอมตะชื่อว่าหนุมานเทพแห่งปัญญาอิทธิฤทธิ์หักหานชะเอิงเอ่ยชะเอิงเอ่ยแค่ลมพัดผ่านฟื้นคืนชีพทัน
เป็นไงบ้างครับ เพลงนี้ยากไหมครับเพลงนี้ยากไหมฮะ
เปรียวเปรียว โอ้เพลงนี้ยากมากครับหนุมาน แต่ว่าก็สนุกครับ
<laughs> สนุกนะครับยิ่งใหญ่นะครับ
เพราะว่าขอกำลังหนุมานมานะฮะ
โอ้ครับ
หนุมานหลวงพ่อพูนต้องมานะฮะ
ครับ
นี่ครับ กำลังของหนุมานนะฮะช่วยเป็นพลัง นะฮะเพราะว่า หนุมานเนี่ยฆ่าไม่ตายนะฮะ
ครับ Never Die
พระพายมาก็ มีพลังขึ้นมานะฮะ นี่มา หนุมานคูคูนะครับ
<laughs> หนุมานคุคู
หนุมานคูคูฮะ โอเค หนุมานหนุมานหนุมานเอ้ยหนุมานหนุมานหนุมานเอ้ย เนวดาย ขยันซื่อสัตย์อดทนด้วยใจ รู้บุญคุณ โอมหนุมานะ
ช่วงนี้ต้องของต้องเข้าแล้วนะ
นะมาภะคะ พ่อปู่กตัญญู
และนี่คือ
รู้คุ
ยกแรกของการร้องผ่านไปครับ
ณ พุทธคุณแห่งความเต็มทา
และนี่ ยกแรกผ่านไปครับพี่จากลับมาฟังครับ
ง หนุมานเลืองเลือง หนุมาน หนุมานเอ้
โอ้โหได้
ยเนวดาย
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลย
ฟังเสียงตัวเองแล้วเป็นไงบ้างครับ
เพลงนี้นะครับ สุดยอดเลยครับเพลงนี้นะครับ ถือว่าเป็นเพลงที่เห็น
ถึงกระจิบน้ำจะหมดขวดเลย
ถือว่าเป็นหินมากนะครับหนุมานต้องใช้กำลังมากเลย
<laughs> อันนี้หมดไปยกแรกนะครับ
นี่แค่ยกแรกนะเนี่ยแค่ยกแรกนะ
นี่ยกแรกครับหมดไปยกแรก
แกล้งลากยาวด้วยครับ
<laughs> หรือจะเป็นท่อนไหมพี่
ฮะ
หรือจะเอาเป็นท่อน
ได้เดี๋ยวเป็นท่อนก็ได้
แบบท่อนฟึบแล้วก็ท่อนหนึ่งไป
ดีไหมพี่พุทธดีไหม
ได้ครับ
เป็นท่อนเนาะ
ยกที่สอง
เป็น ลิง ไม่ได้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 ต้องได้ ครูต้องมาครูต้องมา
<laughs> ได้ต้องได้
ต้องได้ ต้องได้ฮะ
ต้องได้นะครับ
ไม่ได้ได้
สุดยอด
<laughs> ได้
ได้เท่านั้นครับผม
หนุมานในวดายอยู่แล้ว
ครับ นี่ครับทีมงานเราเป็นกำลังใจให้หลายคนครับ
เป็นกำลังใจให้มานะฮะ
ไม่ได้กดดันนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจครับ
ทุกคนนะไม่ได้กดดันนะ
ไม่ได้กดดันเลยครับ <laughs> เปล่ากดดันเลยนะครับพี่ครับ
กำลังใจ
ทีมงาน
อีโมเว่น
ให้กำลังใจคนเดียว
<laughs>
ลูกพระพายเกิดจากนางสวาหะผู้เป็นอมตะชื่อว่าหนุมานเทพแห่งปัญญาอิทธิฤทธิ์หักหานชะเอิงเอ่ยชะเอิงเอ่ยคุ้มครองป้องภัย
ตอนนี้เราเริ่มอัดยกที่2ครับของพี่จาครับ
วาจาเพียงนิด
ดีขึ้นครับอย่างเห็นได้ชัด
ชีวิต
นี่ครับ
จะบรรลัย ขยันซื่อสัตย์อดทนด้วยใจ
หลังจากได้พักไปแล้ว
รู้บุญคุณ
พลังกลับคืนครับ
คงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม มานะ
เพลงหนุมานครับรอติดตามฟังครับ
นะมะพะทะ ทะสังมิ คาถาเสริมอิทธิ